สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ LisaWay นะครับ ก็วันนี้มาดึกหน่อยนะครับ ก็อ่านข่าวอยู่ข่าวหนึ่งนะครับ แล้วรู้สึกไม่โอเคก็เลยต้องขอออกมาพูดหน่อยนะฮะอ่ะก็ต้องบอกว่าช่วงนี้มีเรื่องราวเยอะแยะมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรูปที่น้องลงล่าสุดใน ไอ จี นะครับ หรือจะเป็นเกี่ยวกับงานแฟนมีตนะฮะที่ต้องบอกเลยว่า โอ้โห น่าไปมากมายนะครับ แอดบอกเลยว่าใครได้ไปเนี่ยคุ้มแน่นอนนะครับกับ Dentiste นะฮะแต่ว่าเรื่องที่แอดมาพูดถึงเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องที่ดีเหมือนที่พูดไปตะกี้นะครับ ก็เอามาจากเว็บไซต์ที่ชื่อว่า อารา เคป๊อป นะฮะ ก็เป็นเหมือนกับเว็บไซต์ข่าวอาหรับนี่แหละ แต่ว่านำเสนอเกี่ยวกับ K-pop เนาะ ซึ่งเขาก็พาดหัวข้อเอาไว้ตามนี้เลย เดี๋ยวแอดอ่านตรงๆเลยละกัน แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาคุยกันว่ารู้สึกยังไงเนาะ เขาบอกว่าชาวเกาหลีเรียกลิซ่าแบ็คพิงค์ว่าเป็นราชินีลิปซิงค์นะครับ คือแค่หัวข้อข่าวเนี่ยก็รู้สึกหงุดหงิดแล้วนะครับอ่ะซึ่งเขาบอกว่าเหตุผลที่คนเกาหลีเนี่ยออกมาล้อเลียนลิซ่าเนี่ยก็มาจากคลิปล่าสุดนะครับ Moonlit Floor นะครับ เชื่อว่าทุกคนดูกันไปหมดแล้วแหละ ซึ่งทางด้านเว็บไซต์ข่าวเนี่ยก็มีการคัดคอมเมนต์มาลงนะครับ เดี๋ยวแอดอ่านให้ฟังบางอันละกัน คืออ่านแล้วมันรู้สึกหงุดหงิดจริงๆนะครับ คือก็มีคอมเมนต์ประมาณว่าแบบภาษาอังกฤษของลิซ่าเนี่ยไม่มีประโยชน์เลยถ้าเธอเนี่ยใช้ร้องเพลงไม่ได้ โอ้โห แค่คอมเมนต์นี้แอดก็รู้สึกหงุดหงิดแล้วนะครับร้องไม่ได้บ้าอะไรก็เห็นอยู่ว่าร้องนะครับ แล้วอย่างงานคอนเสิร์ตอย่าง Global Citizen แบบเนี้ยก็เห็นอยู่นะครับว่าร้องแบบดังลั่นชัดเจนเนาะ ซึ่งถ้าพูดถึงแค่ในตัวคลิปล่าสุดเนี่ยอ่ะมันคือต้องเข้าใจก่อนนะครับ มันคือคลิปที่ออนบน YouTube อ่ะนะฮะ ซึ่งแน่นอนว่ามันต้องมีการปรับปรุงปรับแต่งอยู่แล้วเนาะ อันนี้มันเป็นพื้นฐานเลยนะครับ มันไม่ใช่คลิปที่ตั้งกล้องถ่ายสดตอนเล่นคอนเสิร์ตแล้วอัปโหลดเลยอ่ะมันคือคลิปที่มีการปรับปรุง ปรับแต่ง ปรับซ้อนนะฮะ คือมันมีหลาย layer แล้วก็อ่าหลายเหตุผลมากมายในการทำคลิปดีๆออกมาหนึ่งตัวแบบนี้เนาะ มันไม่ใช่คลิปที่แบบโอ้โหถ่ายจากคอนเสิร์ตแบบกล้อง fancam หรืออะไรแบบนั้นนะฮะ ก็ต้องแยกให้ออกก่อนนะครับ ก่อนจะมาประชดแดกดันอะไรแบบนี้ เออขออภัยที่ไม่สุภาพด้วยนะครับ มันหงุดหงิดจริงๆเนาะอ่ะแล้วก็มีคอมเมนต์ประมาณว่าไปไปไปพูดถึงคุณเฟสด้วยนะครับ คือแบบจริงๆไม่น่าไปโยงเขามานะ เขาพูดประมาณว่าคุณเฟสเนี่ยมีเงินเยอะมากมายขนาดนี้เนี่ย ช่วยจ่ายเงินให้กับลิซ่าเนี่ยลงทุนกับการร้องเพลงหน่อยสิ ไม่ใช่เอามาแบบแค่เต้นลิปซิงค์แบบนี้ คือแบบโอ้โห เป็นคอมเมนต์ที่ลามปามมากมายนะครับ แอดอยากให้คุณเฟสไปฟ้องเกาหลีท่านนี้จริงๆ คือไม่รู้ว่าอิจฉาหรืออะไรนะครับ แต่แบบโอ้โห คือมันมันมันน่าหงุดหงิดมากๆอ่ะ แล้วแต่ละคนก็ประมาณว่าแบบลิซ่าควรได้รับตำแหน่งควีนแห่งการลิปซิงค์คือแบบ โห คลิปนี้พูดไม่คล่องเลยครับทุกคน คืออ่านแล้วหงุดหงิดมากๆเลยนะครับ คือแบบมันไม่ใช่ทุกคน คือหนึ่งเลยนะครับ แอดต้องพูดก่อนว่าใครที่อยากดูลิซ่าร้องสดๆแบบเสียงชัดๆเนี่ย แน่นอนก็มีให้ดูเยอะแยะนะครับ เอาอย่างล่าสุดอย่าง Global Citizen ก็ได้ ก็เข้าไปชมกันได้เลยนะครับ เต็มที่เลย คือแอดจะบอกว่าเดี๋ยวแยกเป็นประเด็นประเด็นไปละกันนะครับ การร้องสมัยนี้เนี่ย บางคนยังไม่เก็ตเลยว่า backing track คืออะไร ทำไมต้องใส่มาเนาะ คือแอดจะบอกว่าบางทีเนี่ย การเป็นนักร้องสายเต้นเนี่ย แน่นอนครับว่า performance เราเนี่ยต้องทุ่มไปกับการเต้น และแน่นอนว่าการเต้นและร้องไปพร้อมๆกัน มันไม่ใช่เรื่องง่ายอะไรเลยนะฮะ มันก็มีหลายปัจจัยนะครับ ส่วนไอ้ที่บอกว่าคลิปล่าสุดเนี่ย ทำไมแบบต้องลิปซิงค์อย่างนั้นอย่างนี้ โอ้โห แอดก็ไม่รู้จะอธิบายให้พวกเขาฟังยังไงให้เข้าใจให้เก็ตนะครับ มันคืออย่างที่แอดพูดไปเมื่อกี้เลยว่ามันไม่ใช่คลิปที่แบบว่าร้องร้องแล้วถ่ายลงมาเลยอ่ะ มันไม่ใช่นะครับ มันมีคลิปที่มีการ edit มีการปรับ มีการทำให้มัน เขาเรียกว่าเป็นการ service คนดูอ่ะ ให้มัน smooth ให้มันนุ่มนวล ให้มันดีที่สุดอ่ะนะครับ เชื่อว่าหลายๆคนก็ต้องการคุณภาพเสียงในการฟังเพลงเนาะ มันก็ต้องเป็นประมาณนี้นะครับ เออ มันก็จะออกเป็นประมาณนี้แหละ ซึ่งเขาอาจจะไม่เข้าใจนะครับ ก็เลยมาว่าน้องแบบนี้นะ อ่ะ คลิปนี้จบประมาณนี้แล้วกันนะครับ รู้สึกค่อนข้างจะเครียดมาก แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคน สวัสดีครับ